ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย
อะไร
นี่มึงมาวันแรกมึงด่ายายกูเลยเหรอ
พ่อวางใจเย็นพ่อวาง
ไม่ด่าเลยไม่ด่า
พ่อวาง
มึงด่ายายกูเหรอ
ไม่ได้ด่าเลยไม่ได้ด่าจริงๆผมไม่ได้ด่าเลย
บอก เออ มึงว่าไง
ผมบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วย
แน่ๆมึงรู้ไหมว่ายายกูใช้ยายฝาก
ใจเย็นพ่อวาง โอ้ย
มาอยู่เป็นเด็กวัดใหม่ฟัง
ครับ
กติกา
ได้
รู้ว่าว่าใครใหญ่ไม่ใหญ่
ครับ
ไป ที่หายหมาแย่งพะโล้กินยังไม่ไป เอาอย่างนี้ตื่นเช้า
ครับ
จำไว้
ทำได้
ตื่นเช้า
ครับ
ล้างบาตรให้หลวงพ่อ
ได้ครับ
เช็ดบาตรให้หลวงพ่อ
เป็นหน้าที่ผมทำได้
เดินเออเดินตามตูดหลวงพ่อไปบิณฑบาต
ครับพี่
เดินตามหลวงพ่อไปบิณฑบาต
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
แล้วปิ่นโตสองเถาอ่ะใครจะถือ
ก็คุณถือคนละเถาสิครับพี่
กูมีมือถือเหรอ
พ่อวางใจเย็น
ผมถือเองผมมือดีผมถือสองข้างเลยผมถือสองเถาเลย
สองเถานะ
ครับ
สมมติว่าทางโยมเนี่ยเขาใส่ไข่พะโล้มาสองใบเนี่ยมึงจะจัดลำรับยังไง
ก็จัดให้หลวงพ่อฉันใบเหลือใบแล้วก็แบ่งคนละครึ่งสิครับ
มึงจะแบ่งกับกูใช่เหรอ
ใจเย็นพ่อวาง
มึงจะแบ่ง
งั้นผมไม่กินแล้วพี่วางกินเลยหลวงพ่อฉันใบพี่กินใบหนึ่ง
รูปร่างอย่างมึงต้องกินน้ำเข้าใจไหม
ครับผมกินได้ผมกินน้ำก็ได้
และสมมติว่าโยมเนี่ยเขาใส่ของหวานมาเนี่ย ระหว่างสาลี่กับลอดช่องเนี่ยมึงจะกินกันไหน
ผมก็กินแล้วช่องพี่ก็กินสาลี่สิครับ
ไอ้ที่ผานจะให้กูตายเหรอ้
โอ ยใจเย็นๆพ่อวาง
แม่งเอ้ย
ค่อยๆคุยกัน
จะให้สาลี่ติดคอกูเหรอ
ถ้างั้นผมกินสาลี่พี่กินแล้วช่องไปเถอะ
เออจะได้คล่องคอจำไว้แล้วสมมติว่านี่มาไหม
ครับ
มาไหม ไอ้เหี้ย
ใจเย็นพ่อวาง
แม่งยัดเตะตลก
เด็กเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ
อย่าทำผมเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลกคาเท้า สมมติว่าวัดจัดงานเนี่ย
เอาไว้จัดงาน
มีตู้บริจาค
ครับ
กับตู้หน้าห้องน้ำเนี่ย
ครับ
มึงต้องคุมตู้หน้าห้องน้ำกูจะคุมตู้บริจาค
แล้วพี่เรา ได้ครับผมกุมห้องน้ำก็ได้
เด็กวัดใหม่เดี๋ยวคุมตู้บริจาคจะยักยอกเงิน
ผมคุมได้ผมคุมห้องน้ำได้
มึงเคยเก็บเหรอมึงเก็บได้เหรอ
เก็บได้ครับ
มึงจะเก็บเขาเท่าไหร่หน้าห้องน้ำ
ผมก็เก็บแค่เยี่ยสี่ที่แปดนะครับ
โอ้โหดเนาะ
กูเก็บไปขี้บ้านแม่ง จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับ
ที่สอนที่สั่งนี่จำได้ไหม
จำได้
จำได้หรือเปล่า
ใจเย็น
ถ้าจำไม่ได้มึงเจ็บ
พ่อวาง
อะไรอะไรจะบอกแล้วทำอะไรเอาเลยเอาเลยทำเลยทำเลยเอาสิทำเลยทำเลย เห็นคนไม่สู้นี่ขู่หมอเลยเอาเลยทำอะไรทำนี่ทำอะไรท่านท่าน
เออเออใจเย็นพี่วงใจเย็น
ไม่ต้องบีบเลยไม่ด้วย ตอนนี้จะไปอยู่ที่วัดแต่มันก็หลวงพ่อทำงาน
จ้า
ตื่นเช้ามามีอะไรมีทำอะไร
เออล้างบาตรถูบาตรเช็ดบาตรให้หลวงพ่อ
ปิโตสองเท้าให้เดียว
ผมหิ้วเอง
หิ้วได้หิ้วได้เหรอฮะหิ้วได้เหรอ
ผมหิ้วได้
หิ้วยังไง
อีมือนี่เท้านึงอีมือนี่
มีเท้าแล้วนะ
อีมือนี่สอดเข้าไปในหูเขา
ถ้าหากญาติโยมเขาใส่ไข่พะโล้มาสองใบจัดเลย
เออจัดให้หลวงพ่อใบหนึ่ง
ที่เหลือ
ที่เหลือให้พี่วงกิน
เอาแล้วไงล่ะ
เออกูกินนะ
ทำไมไม่กินไข่ล่ะ
กูไม่มีฟันเขียว
ถ้าญาติโยมเขาใส่ขนมมาขนมไม่เท่ากับสาลี่นายบอกมาสิใครจะกินอะไร
ผมกินสาลี่พี่วงกินลอดช่อง
ทำไมเดี๋ยวไม่ติดคอตายแล้วไม่ติดคอตายแล้ว
จะบริหารเรื่อง
วัดกำลังจัดงานวัดกำลังจัดงานนี่มาบอกให้มาที่นี่เลยมาที่นี่เลยบอกว่าทำวัดจัดงานจะคุมอะไร
เออผมคุมหน้าห้องน้ำ
คุมห้องน้ำ
ครับ
เอาไม่ได้อย่างล่ะ
เออตัววิจักพี่วง
คุมได้เหรอห้องน้ำคุมได้เหรอ
คุมได้ครับ
เจ็บอะไร
เยี่ยวสิบเจ็ด ที่ยี่สิบ วัดจะได้รวย
ทำไมมันต้อง